ปู่ล้านล้านนะครับผมใช้คำนี้เลยนะเนี่ยต้องอย่างนี้ฮะนะว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐวัย 78 ปี และในวันที่จะเข้าสาบานตนรับตำแหน่งนั้นก็คือจะเป็นอายุ 79 ปีเข้าสู่ 79 แล้วพอแกอยู่ไปครบ 4 ปีนะฮะก็เป็นว่าอะไรครับ 79 80 81 82 ก็คือขึ้นปี 82 ของอายุเขาแน่นอนครับผมว่าแกเทอมเดียวก็คงจะพออยู่เอาอยู่แล้วและถือว่าสร้างประวัติศาสตร์สถิติหลายอย่างให้กับคุณปู่โจไบเดนและเมื่อคืนที่ผ่านมาแกก็แง้ม แผนที่มีชื่อว่า American Rescue Plan ให้กับประชาชนคนอเมริกัน มันจะไม่ได้หมายความว่าแค่ทำให้อเมริกันฟื้นนะฮะหรือเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาฟื้นแต่นั่นมันจะหมายถึงเศรษฐกิจโลกมันจะฟื้นมาด้วยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคนอเมริกันเท่านั้นแต่คนนอกต่างประเทศก็จะดูว่าไอ้ที่กำลังส่งสัญญาณว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่นะครับแผนก็คืออะไรชื่อออกมาเรียบร้อยรายละเอียดชัดเจนนะครับมูลค่านะฮะ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐวันนี้เอา31คูณไปก่อนนะฮะเท่ากับแผนนี้จะมีมูลค่าสูงถึง 46.5 ล้านล้านบาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับขณะนี้สถานการณ์เศรษฐกิจโควิดในประเทศไทยนี่นะฮะคำไหนสาหัสกว่ากันนะฮะกับสถานการณ์ของพี่น้องประชาชนกับของเราคนทำมาหากินคนมีมนุษย์เงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ระหว่างไม่พอเยียวยากับไม่พอยาไส้ คำไหนสาหัสกว่ากันครับนะในแง่ทำให้ในแง่ที่อธิบายถึงสภาพเศรษฐกิจสภาพทำมาค้าขายสภาพคล่องเงินเก็บเงินออมวิกฤตโควิดนะฮะไม่พอเยียวยาหรือไม่พอยาไส้อ่ะมานะฮะส่งเข้ามานะครับผมอยากรู้ครับนะฮะใครเชี่ยวชาญด้านหลักภาษาศาสตร์นะก็อธิบายความหมายแบบตามทฤษฎีมาด้วยก็ได้นะฮะหรือถ้าใครบอกว่าอันนี้หนักกว่าครับคุณบัญชาครับอันนี้หนักน้อยกว่าครับบอกมาฮะ คำไหนสาหัสที่สุดสำหรับคนไทยขณะนี้ครับไม่พอเยียวยาหรือไม่พอยาไส้ส่งกันเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมพูดถึงเรื่องของโจไบเดนเพราะงี้ครับ โจไบเดนเองพูดตั้งแต่วันที่เขาเนี่ยรู้ว่าชนะ และทีมเขาก็ต้องเตรียมไม่ว่าผลจะแพ้หรือชนะ การเตรียมผลชนะนั่นหมายความว่าจะต้องรีบสร้างความมั่นอกมั่นใจตั้งแต่วันที่รู้ผลการเลือกตั้งไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาปล่อยมาถึงทางแล้วก็วันเข้าสาบานตนแล้วค่อยประกาศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเพราะสถานการณ์ในปีนี้มันเปลี่ยนแปลงและมันเป็นผลกระทบและมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของสหรัฐซึ่งเป็นปีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่อยู่ท่ามกลางโรคระบาดที่รุนแรงครั้งหนึ่งของมนุษยชาติทีมโจไบเดนก็ทำเรียบร้อย จำได้ไหมครับวันที่มีการประกาศแล้วก็คณะผู้เลือกตั้ง Electoral Vote อย่างไม่เป็นทางการหมายความว่ายังไม่มีการนำเอาคะแนนนั้นมาประกาศให้คำรับรองในที่ประชุมรัฐสภาซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่6มกราคมเนี่ยนะแต่ทุกคนก็รู้เพราะว่าถ้าเขานับเป็นอย่างนั้นสำนักข่าวนับเป็นอย่างนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าโจนอนมาแน่เนี่ยนะฮะ เขาก็บอกแล้วครับว่า100วันปั๊บเขาจะทำอะไร ใน100วันที่ก้าวเข้าไปเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่46นับจาก20มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนับไปเลย100วันจะเกิดอะไรขึ้นและจะทำอะไร สิ่งที่เขาพูดเป็นระดับแรกก็คือเรื่องของโรคระบาดโควิด-19 แล้วก็ตามมาเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของเศรษฐกิจของอเมริกาเพราะแผนเมื่อคืนที่ออกมาพูดเลยครับว่ามีมูลค่าสูงถึง 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเท่ากับเป็นแผนกระตุ้นเยียวยาเศรษฐกิจสูงถึง 46.5 ล้านล้านบาทเลยนะครับสำหรับมาตรการตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาจะมุ่งแก้ปัญหาอยู่3ประเด็น3หัวใจหลักเลยก็คือ 1 แก้ไขปัญหาโรคระบาดโควิด-19 ในประเทศสหรัฐอเมริกาประเด็นที่2ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องของโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาด 19 ให้เร็วขึ้นและประเด็นที่3ก็คือมาตรการทางเศรษฐกิจการให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับประชาชนช่วยเหลือทางการเงินกับรัฐบาลท้องถิ่นช่วยเหลือทางการเงินกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและรวมถึงช่วยเหลือทางการเงินให้กับธุรกิจเอกชนด้วยนี่คือทั้งหมด3วัตถุประสงค์ใหญ่ของโจไบเดนที่ผลักออกมานะครับทีนี้พอเราดูจากตรงนี้นี่นะครับเราก็จะบอกว่าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะแล้วแต่ท่านจะแปลก็ได้แต่ผมแปลว่ามันคือสิ่งที่เรียกกันว่าแผนกู้ภัยอเมริกัน หรือที่เรียกกันว่า American Rescue Plan นะแผนกู้ภัยอเมริกันนะครับมีมูลค่า1ล้านล้านดอลลาร์ 46.5 ล้านล้านบาทนะครับทีนี้แนวทางปฏิบัติของตรงนี้เนี่ยนะครับในแผนของเขาเนี่ยเท่าที่ฟังดูแล้วก็ถือว่ามันจับต้องได้เหมือนกันนะฮะโจไบเดนแกพูดเมื่อคืนนะครับบอกว่า 1. การจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 จะต้องให้ได้100ล้านโดสภายในครบวันที่100ของการทำงานของโจไบเดนโอ้โหเอางี้เลยครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็นับไปเลย100วันนะฮะหลังจาก20มกราคมวันนั้นแสดงว่าจะต้องมีการจัดการพูดง่ายภาษาชาวบ้านคือมันต้องมีการฉีดวัคซีนเนี่ย100ล้านโดสแล้วเท่ากับว่าประมาณ50ล้านคน เพราะคนหนึ่งเอา2โดสถูกไหมฮะ50ล้านคนถูกไหมฮะทีนี้ต่อมานี่นะครับ ขณะเดียวกันเขาก็จะเตรียมรองรับเป้าหมายในการกลับมาเปิดโรงเรียนสถาบันการศึกษาให้ทันภายในฤดูใบไม้ผลิที่จะถึงนี้นะครับและขณะเดียวกันก็จะมีการคลอดมาตรการช่วยเหลือต่อเนื่องกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยให้มีการฟื้นตัวอย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นจับ3ด้านเรียบร้อยเลยนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับแผนกู้ภัยอเมริกันที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับประเด็นหนึ่งที่คนอเมริกันเขาเงี่ยหูฟังเลยครับว่าคุณจะเอายังไงกับการจ่ายเงินบางคนบอกแจกเงินหรือว่าจะแจกฟรีเนี่ยนะฮะแบบตรงๆถึงคนชาวอเมริกันที่รับผลกระทบผลปรากฏว่าเดิมทีเนี่ยมันมีกฎหมายที่รับการผ่าน อนุมัติจากรัฐสภาของสหรัฐหรือว่าคองเกรสมาแล้วก็คือการจ่ายเงินโดยตรงถึงประชาชนที่รับความเดือดร้อน600ดอลลาร์สหรัฐก็คือคนละประมาณ 18,600 บาทปรากฏว่าโจไบเดนบอกว่าอันนี้เพิ่มฮะอันนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีก 1,400 ดอลลาร์สหรัฐคือจะเพิ่มขึ้นมาอีก 43,000 เท่ากับว่า 1,400 บวก 600 การจ่ายเงินโดยตรงถ้าเป็นภาษาสื่อก็คือแจกเงินถึงคนอเมริกันเนี่ยนะครับจะกลายเป็น 20,000 ดอลลาร์สหรัฐรวมแล้วคนหนึ่งก็จะได้ 62,000 บาทครับท่านผู้ชมครับ 62,000 บาทเลยนะฮะแจกเงินของอเมริกาหลังจากที่โจไบเดนขึ้นเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยนะฮะของบ้านเราแจกเท่าไหร่ครับล่าสุดบ้านเรานี่2เดือนเดือนละ 3,500 กับกลุ่มที่อยู่ในเป้าหมายนะฮะอันนี้พี่โจไบเดนแกแจก 62,000 บาทนะครับคือใจป้ำเพิ่มขึ้นจากที่กฎหมายรัฐสภาอนุมัติให้แล้ว600 ดอลลาร์บวกอีก 1,400 ดอลลาร์กลายเป็นทั้งหมด 20,000 ดอลลาร์สหรัฐนี่คือการแจกเงินของอเมริกาต่อมานะครับก็คือจะมีการขยายมาตรการชั่วคราวในการรักษาผลประโยชน์ในภาวะช่วงว่างงาน ต่อไปด้วยมีการพักการจ่ายหนี้สินโอ้โหนี่โดนใจนะฮะพักการจ่ายหนี้สินรวมไปถึงการพักการยึดทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ให้ออกไปอีกจนถึงกันยายนก็คือเป็นคนที่แบบหมดแล้ว เงินทองก็ไม่มีส่งแล้วรายได้ก็ไม่มีแล้วตกงานมาแล้วนะทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะไปขอใช้สิทธิสวัสดิการช่วงว่างงานรายสัปดาห์เองก็อยู่ได้ไปแบบเป็นวันเพราะฉะนั้นไอ้หนี้สินทรัพย์สินที่ตอนเนี้ยที่ต้องมีการไป ที่ต้องมีการผ่อนส่งอะไรก็แล้วแต่หนึ่งในมาตรการตรงนั้น foreclosure นี่นะฮะก็คือการยึดทรัพย์สินหนี้สินโจไบเดนก็จะบอกว่าก็จะขยายมาตรการเนี่ยอย่าเพิ่งมายึดมันอะไรกับทรัพย์สินของคนอเมริกันที่มีปัญหาให้ไปจนถึงเดือนกันยายน นอกจากนี้แล้วนะครับโจไบเดนยังบอกว่าเตรียมผลักดันนโยบายแบบระยะยาวว่ากันยาวๆอันนี้ฟังแล้วหลายคนก็จะมองว่าโอ้โหเนี่ยเรียกว่าคนอเมริกันจะดีใจหรือไม่ดีใจก็ดูตรงนี้เลยนะฮะคือจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำรายชั่วโมงให้เป็น15ดอลลาร์สหรัฐ นี่คือค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำรายชั่วโมงของคนอเมริกันนะฮะเป็นกฎหมายระยะยาวและเป็นแผนระยะยาว15ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงก็คือตกชั่วโมงละ465บาท แล้วก็มีนโยบายที่จะขยายนโยบายการจ่ายค่าจ้างในช่วงที่ลาพักงานได้ด้วยโอ้โหครับท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่ามาถึงก็แก้เกมว่าทำยังไงให้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดทำยังไงให้จำนวนของการติดเชื้อของโควิดในอเมริกามันลงและสั้นและเร็วที่สุด ต่อไปด้วยเรื่องของเนี่ยการเติมเงินเข้าไปในระบบให้กับคนอเมริกันที่มีปัญหาอยู่ด้วยต่อเข้าไปให้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะพักการชำระหนี้สินพักการชำระยึดหนี้ด้วยพักการยึดสินทรัพย์ด้วยนะฮะแล้วก็ยังคุยไปถึงอนาคตอีกด้วยว่าเอ้าเพราะฉะนั้นก็ว่ากันเลยค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำรายชั่วโมงขอให้เป็น15ดอลลาร์สหรัฐอีกนะฮะนอกจากนี้ถ้าเราแกะแต่ละไส้ต่อเนี่ยเขาทำการบ้านมาดีสำหรับทีมของโจไบเดนนะฮะ ในการแก้ปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ในอเมริกาเนี่ยนะครับแผนของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะจัดเงินเอาไว้ งี้ครับคือจัดมา4แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 12.4 ล้านล้านบาทอันนี้เนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาโดยตรงเลยนะฮะซึ่งในจำนวน4แสนล้านดอลลาร์อเมริกาหรือ 12.4 ล้านล้านบาทเนี่ยนะฮะโทษนะ 12.4 ล้านล้านบาทเนี่ยก็จะแบ่งงบประมาณในก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็น 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 620,000 ล้านบาทซึ่งเงินตรงนี้มันสูงกว่างบประมาณที่อนุมัติไปแล้วโดยรัฐสภาสหรัฐที่ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจัดเงินเพิ่มนะครับเติมเข้าไปอีกนะฮะด้วยการเอาอะไรครับเงินทั้งหมดตรงนี้คือเอาไปจัดตั้งศูนย์บริการวัคซีนป้องกันโรคระบาดโควิด -19 แบบปูพรม นะศูนย์บริการจัดการวัคซีนให้กับประชาชนชาวอเมริกันใช้เงินทั้งหมดก้อนนี้ไปตั้งศูนย์พวกนี้แบบปูพรมทั่วอเมริกานะครับและที่สำคัญคือโจไบเดนบอกตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการเข้าไปบริการฉีดวัคซีนในพื้นที่ที่เข้าไม่ถึงของคนอเมริกันด้วยไม่ใช่แต่รอให้เข้ามาฉีดนะครับ ได้ใจคนอเมริกันนะเนี่ยนะฮะต่อมาเนี่ยนะฮะงบประมาณอีกส่วนหนึ่งอีก 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ 1.55 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับจะใช้เพื่ออะไรทราบไหมฮะ 1.55 ล้านล้านบาทคือใช้ ตรวจเชื้อโควิดเชิงลึกและแบบรุกไปข้างหน้าโอ้โห ยิ่งชัดเจนนะครับเพื่ออะไรครับคือการยิ่งตรวจบางคนบอกยิ่งเจอ ก็เป็นการที่จะรู้ว่ามากน้อยแค่ไหนและก็ใส่ยาแก้ไขเพราะการทำอย่างนี้ไปปั๊บเนี่ยครับก็จะมีผลต่อการโอกาสในการกลับมาเปิดสถาบันการศึกษาของโรงเรียนส่วนใหญ่ภายในเดือนมีนาคมปีนี้ ไม่พอครับยังจัดอีก 130,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 4 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับเงินก้อนนี้จะเอามาจัดสรรให้ความช่วยเหลือกับการกลับมาเปิดโรงเรียนอีกครั้งและก็จะเป็นเงินส่วนหนึ่งที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงว่าต่อไปสถาบันการศึกษาจะกลับไปติดหรือเกิดการแพร่ระบาดโควิดในโรงเรียนหรือไม่ โอ้โหนี่แบบช่วยกันแบบครบทุกรูปแบบเลยนะฮะต่อมาเนี่ยนะฮะแผนดังกล่าวจะพูดถึงเรื่องของการว่าจ้างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคนอเมริกัน 100,000 คนอาจจะไปเอาคน 100,000 คนที่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาทำอะไรนะฮะโจไบเดนบอกว่าจะจัดงบประมาณจำนวนนี้ไปจ้างเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 100,000 คนเพื่ออะไรฮะเพื่อเน้นการทำงานประชาสัมพันธ์และไปพูดคุยให้ประชาชนเนี่ยนะครับ เกิดแรงผลักดันในการที่จะไปฉีดวัคซีนโควิด-19 นี่ ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ยังมีแผนในการติดตามผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 อีกต่างหากด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นรายละเอียดแต่เชื่อว่ามีกลยุทธ์หรือมี strategy หรือวิธีที่จะทำในเงินที่จัดมาและวิธีที่จะไปหลังจากที่ประกาศแผนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องรอดูคืนนี้ครับว่าพอตลาดหุ้นอเมริกาเปิดปั๊บเนี่ยนะครับจะตอบรับกับเรื่องของแผนตรงนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตัวเลขวันนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมรายงานไปล่าสุดของอเมริกาใช่ไหมฮะว่าการติดเชื้อในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาของสหรัฐอเมริกานั้นก็อยู่ในตัวเลขที่ยังสูงอยู่เหมือนเคยนะครับการติดเชื้อรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาของอเมริกานั้นอยู่ที่ 234,457 รายครับผู้เสียชีวิตก็คือ 4,069 คนก็เลยทำให้ตอนนี้อเมริกานั้นยังคงมีจำนวนของผู้ติดเชื้อสะสมมากระดับหนึ่งของโลกที่ 23,848,000 คนส่วนผู้เสียชีวิตตอนนี้กระเถิบขึ้นมาเป็น 397,994 คนนะครับนี่ก็คือลีลาของโจไบเดนคุณปู่ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะครับ